โอ้แท้ๆที่คลิปนี้นะมา โหยแดดครับพี่น้องครับ คันแม่นแดดเป็นคนนี่ยันได้ตีกันแล้วอยู่เนี่ยโอ้ฮ้อนคักโพด 2-3 มื้อมานี่นะฮ้อนคักฮ้อนจัดอีหลีผู้ใดเป็นโรคประจำตัวโดยเฉพาะเบาหวานเอยความดันเอยนี่ครับ โอ้ออกแดดช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ โรควูบโรคฮีทสโตรกได้ ง่ายๆแหละครับ มาทะเลาะกับแดดคลิปนี้ กินมะม่วงเหรอเป็นตาแซ่บแต่โอ้เสียง นะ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  โอ้แดด 4 โมงแล้วครับนี่ 16:32 นาทีแล้วนี่ ยังแดดฮ้อนอยู่เนาะโอ้ 2-3 มื้อมานี่เป็นยังไง ฮ้อนแฮงเลยครับ แดดจัด สุดๆ โลกนี้สงสัยจะอยู่ลำบากว่าซั่นเนาะ โอ้ 2-3 มื้อมานี่รวมทั้งมื้อนี้นำนะแดด จนสิค่ำแล้วยังฮ้อนจนเหงื่อปอกๆอยู่คือเก่า สุดยอด ยังกันนักกันหนา นี่ศาลา ตรงนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับ โดยผู้นำผู้ใหม่ครับผู้ใหญ่บ้าน คนใหม่ในงบประมาณเหลือมาจาก ต่างๆก็มาเฮ็ดนี่นะครับ ดีครับแต่ว่าที่หายไป ถอดเองหรือยังไงบ่ทันได้เข้าใจนะครับ Wi-Fi ครับ <laughs> Wi-Fi ของประชารัฐหายไปไสครับ ใส่คนบ่ได้เสียบบ่หรือยังไงบ่รู้ครับแต่ต้อง มีโอกาสได้ถามมันอยู่ครับนี่ ตอนนี้ Wi-Fi รู้สึกสิบ่ได้ใส่เลยครับเนี่ย หายไปไหนเอ่ย โอ้แท้ๆที่คลิปนี้นะมา โหยแดดครับพี่น้องครับ คันแม่นแดดเป็นคนนี่ยันได้ตีกันแล้วอยู่เนี่ยโอ้ฮ้อนคักโพด 2-3 มื้อมานี่นะฮ้อนคักฮ้อนจัดอีหลี นะครับ โอ้ จนสิ5 โมงแลงยังฮ้อน โอ้สุดยอดอีหลีฮ้อนอีหลีแม่นเว้าเลยนะครับ 4 โมงกว่าเกือบ5 โมงแล้วนี่น่าสิยังอยู่โอ้ 30-40 องศาอยู่มั้งนี่ โอ้บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ทะเลาะกับแดดครับคลิปนี้ แดดคักโพดพู้นน่ะ สุดยอด ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลี นี่ฮะลงทุ่งลงนาสิเย็นดีเด้ก็คือเก่าล่ะครับ ก็เย็นอยู่เพราะว่ามีต้นไม้เนาะแต่ว่าแฮ่ง โอ้บ่ธรรมดาฮ้อน ผู้ใดเป็นโรคประจำตัวโดยเฉพาะเบาหวานเอยความดันเอยนี่ครับ โอ้ออกแดดช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ โรควูบโรคฮีทสโตรกได้ ง่ายๆแหละครับ มาทะเลาะกับแดดคลิปนี้
ถ่ายคลิปอิหยังอยู่
<laughs> ไปไสน่ะ น่ะ โอ้ลงมาทุ่งนาขนาด นี่ใกล้สิ5 โมงแล้วครับ ใกล้จะ5 โมงแลงแล้วครับเนี่ย 17 นาฬิกา ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ 16 นาฬิกากว่าแล้ว โอ้แดดจัดอยู่ไม่ไหวครับ ย่างก็จะถึงห้วยหรอกฮ้อนเหลือเกิน คลิปนี้ไม่มีหยังครับฮ้อนผมก็เลยมาถ่ายคลิป <laughs> อาละวาดกับแดดจักหน่อยครับนี่ แล้วก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับ ฮีทสโตรกได้ยังไงระวังระมัดระวังเฮ็ดงานกลางแจ้งนะครับเนาะ BL Channel ครับผม หากินข้างนอกนี่ง่วน ไม่ส้นกันเด้อ กินมะม่วงว่ะมันจะแซ่บเลยโอ้เสียงมันมา นะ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  ไม่เอานะ ฮ้อนคือว่าลบห่มเด้นี่เนาะ โอ้เริ่มมีลมมาแล้วเว้ย โอ้ ถ้าช่วง6 โมงขึ้นไปจั่งซี้เย็นดีเริ่มสิเย็นดีนะครับ แต่ว่าจากเช้ามาจะยันนี่แหละครับ5 โมง แลงพี้ละโอ้โหแดดนี่ลมมาแล้วครับ มา โอ้ โอ้ม่วง มันต้องเฮ็ดเรือนติดแอร์แบบนี้
แล้วก็ตกมาไข่เนาะ
<laughs> ว่าหันฮ้องฮึมๆอยู่ทางพู้นฟ้าแดดๆก็ได้ ฟ้าฮ้องนี่โอ้ ฮ้อนแรง บ่ติดแอร์คือสิบ่ไหวดอกว่าซั้นติดแอร์ก็โหค่าใช้จ่ายว่ามันน้อยบัดเนี่ย
ว้ายยอมค่าไฟ
ชั่วโมงหนึ่งสิเท่าใดเนาะ <laughs> แต่พัดลมนี่ก็พอแรงครับผู้ละโตละโตยังเอาบ่อยู่อยู่ สุดยอดสุดยอด บ่ 5 โมงยังบ่ออกตายนี่บ่ไหวเด้โอ้